ทางด้านของผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาบอกถึงรัฐบาลชุดใหม่นะคะว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะนำทุนสำรองของประเทศไปลงทุนในการตั้งคลังน้ำมันทางยุทธศาสตร์อีกทั้งยังไม่มีธนาคารกลางของประเทศใดใช้ทุนสำรองไปลงทุนซื้อน้ำมันส่วนใหญ่แล้วจะใช้เงินของภาครัฐค่ะ แนวคิดจากแวดวงพลังงานที่เสนอให้รัฐบาลจัดตั้งคลังน้ำมันยุทธศาสตร์ของประเทศโดยใช้เงินลงทุนจากทุนสำรองระหว่างประเทศทำให้บรรดาผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยนายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแต่ต้องศึกษารายละเอียดข้อกฎหมายก่อนว่าสามารถนำทุนสำรองไปลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆที่ไม่ใช่ทองคำได้หรือไม่อีกทั้งธนาคารแต่แห่งประเทศไทยนั้นก็ไม่มีความถนัดในเรื่องของน้ำมันทำให้การลงทุนรูปแบบนี้เป็นเรื่องไม่ง่ายและหากจะนำเงินสำรองไปให้ปตท.บริหารจัดการให้ก็ต้องมีโครงสร้างการทำงานที่โปร่งใสมีธรรมาภิบาลที่ดีและมีการระบุความรับผิดชอบที่ชัดเจนกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้น นางอัจนาไวยความดีรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็ย้ำว่าเท่าที่ทราบยังไม่มีธนาคารกลางประเทศใดใช้ทุนสำรองไปลงทุนซื้อน้ำมันเก็บเอาไว้เพราะเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ภาครัฐดำเนินการเองมากกว่าซึ่งการจะนำทุนสำรองไปลงทุนอะไรสักอย่างต้องมีกลยุทธ์ด้านการลงทุนชัดเจนเพราะการลงทุนลักษณะนี้เป็นเรื่องระยะยาว อีกทั้งต้องมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีและหากจะมีการนำเงินสำรองที่เป็นสินทรัพย์ออกไปก็ต้องมีการเพิ่มสินทรัพย์อื่นเข้ามาทดแทนด้วยขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีการลงทุนเพื่อลดความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์อยู่แล้วเช่นการลงทุนพันธบัตรที่อิงกับอัตราเงินเฟ้อในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศซึ่งเป็นการป้องกันตัวเองในยามที่ราคาน้ำมันตลาดโลกผันผวนได้ในระดับหนึ่งค่ะ